ก็สิจุดอยู่จ้ะอ้าว
ไปขึ้นทะเบียนไปพุ่นเลยครับผมไปที่รถคันสีขาว
มากับไผล่ะนี่ <laughs> มีแต่บ้านเฮาตัวนี้บักหลายเลย
เลย ครับผมไปพุ่นหาแบบกันเลยครับลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนไปพุ่นเลย
มาเศร้าโฮมกันนี่ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องฮักฐาคนปะคำเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศในการ จุดบั้งไฟเนาะจ้ะ อันนี้ก็อยู่บ้านถาวร บ้านถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เพิ่นกำลังล้างบั้งไฟแสนอยู่ เดี๋ยวสิพาไปชม พาไปเบิ่งเพิ่นล้างบั้งไฟแสนเนาะแต่ว่าเพิ่นล้างแบบใดบ่เคยเห็นคือกัน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน
ไปหมอลำตรง
นี่ อ๋อเพิ่นกำลังล้าง อันนี้บั้งไฟหน่อย โอ้ อันนี้อุปกรณ์เพิ่น อ๋อเพิ่นล้างบั้งไฟแสนเพิ่นเฮ็ดจังซี่ติ โอ้ อันนี้เป็นบรรยากาศในการล้างบั้งไฟของเพิ่นเนาะ อันนี้บั้งไฟแสน เพิ่งเคยเห็นคือกัน เพิ่นก็สิ เฮ็ดแบบใดบ่ฮู้เนาะจ้ะนะเพิ่น <laughs> โบกมือใหญ่ๆ นี่เป็นบรรยากาศ
ลูกเราก็สับ
แต่บ่ฮู้ว่าอันนี้เพิ่นสิจุดตอนใดจ้ะบั้งไฟอันนี้
ตำ อันบ้างต่อไปเนี่ยเหรอครับ
อ๋อบั้งต่อไป
กำลังล่างอยู่ครับ
อ๋อ
นั่นแหละบ้างนั่นเพิ่นออกแล้วก็ตามอยู่นี่
อ๋ออันนี้มาจากไส
มาแต่ ไปรับมาแต่ ศรีสะเกษครับ
อ๋ออันนี้เรามาจากศรีสะเกษ
อุ้ยโรงเรียนมันก็จุดตำแต่
เอาล้างเพิ่นบ่ได้เอาน้ำล้างติคือเฮ็ดจังได
น้ำหลังครับเทน้ำใส่
โอ้เทน้ำใส่
จนเต็มบังออกไปที่ออก
เขาล้างให้มันเป็นอย่างไง เขาล้างให้มันเป็นอย่าง
ล่างให้ มือเปียกนะครับ
อ๋อ
ติด
อ๋อ
โบโตข้างล่างจูดจากหัว
เอาเป็นอย่างเนาะ
จูดจากหัวลงมาแม่มันไม่ได้จูดจากดัง
โอ้ติ
ต้องโบะข้างล่างไว้
โอ้
เวลาไฟทางมาถ้ามันเปียกมันก็จะบ่ติดมันก็จะติดยากครับ
โอ้ทางนั้นทาง โอ้ทางนั้นเฮ็ดให้มันแห้งแม่นบ่
แม่ครับเขาจะให้หัวมันบุด
โอ้ทางหัวน่ะให้มันแห้งแต่ว่าหม้องนี้เขาเฮ็ดให้มันเปียก
แม่หัวนี่บ่ต้องเฮ็ดเปียกแห้ง
อ๋อ โอ้ไอ้คน
บ่มัดไว้ซื่อ
ไอ้นายนี่เพิ่นน้อยๆแต่ว่าเพิ่นฮู้เด้นี่ ฮู้เรื่องบั้งไฟเด้นี่ <laughs> เออ เป็นตะม่วนเนาะจ้ะ บรรยากาศล้างบั้งไฟแสน สิเป็นการจุดบั้งต่อไปเด้อพี่น้องรอชมนะคะ โอ้เพิ่นก็มีเสียกมีหยังบักหลายด้วย นี่อันนี้เป็นการล้างบั้งไฟเพิ่นสิ อัดมือเข้าไปเนาะ อัดมือให้แน่น เป็นสิบได้สี่ชุดเป็นบั้งต่อไปเนาะจ้ะอันนี้เป็นการล้างบั้งไฟของเพิ่นเดี๋ยวถ้ามาติดตามชมตอนเพิ่นจุดเนาะจ้ะจักหน่อยสักครู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมเบิ่งบรรยากาศ โอ้ ทีมงานบั้งไฟ อันนี้เขาเอิ้นบั้งไฟอหย่างจ้ะนี่
ของใส่ละมัน
ฮะ อันนี้โอเพน
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
บั้งไฟโอเพน
พูดน้อยออกคุณกว้าง
อันนี้เพิ่นว่าบั้งไฟโอเพน เพิ่นเอามาแข่งกัน
มาลงมาแล้วครับ
พาชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง
มันยาวไปก่อนเร็ว
เขี่ยคนเบิ่งอยู่น้ำโฮมใหม่เต็มเลยโอ้ย กล้วยออก
บ่ได้
โอ้ผุนบั้งไฟผุนมาแข่งหลาย อันนี้บรรยากาศอยู่ในทงนาอยู่หม่องรอหานบั้งไฟเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ทางพูนนี่ก็หลาย คนหลายคนมาชมบั้งไฟหลายอยู่สำหรับอยู่บ้านถาวรเนาะจ้ะ บ้านถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก้อยนะครับ
แดดกะบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเพราะว่าต้นไม้หลายอยู่ เดี๋ยวอันนั้นเพิ่นกำลังจุดขึ้นอีก
มีอย่างนี้ครับ
พูนหมองพุ่นเพิ่นกำลังตั้ง กำลังมัดบั้งไฟขึ้น
มีอย่างไร
ลาบก้อย สุกจุ ก้อย แล้วก็พวกน้ำข้าวน้ำดื่ม
ก้อยครับ
ไปเนาะ
กินน้ำโคกก่อน โอ้พุ่นหลวงพ่อเพิ่นมานั่ง
จักรยานยนต์นะครับ536นะครับ มาที่กองอำนวยการนะครับเรียนเชิญนะครับมีผู้แจ้งมาแล้ว เจอหลักฐานแล้วนะครับ
ทางนี้ก็สิเป็นบั้งไฟที่เพิ่นมาจากทางอื่นนะโอ้อยู่โฮมนี่เย็นดีอยู่นี่ เดี๋ยวสินั่งอยู่นี่แต่ว่าอาจสิเห็นบ่ชัด อาจสิเห็นบ่ชัดปานใด
อยู่ไหนเนาะ
โอ้นั่นเพิ่นก็สิกำลังเอาบั้งไฟขึ้นแล้วจ้ะ
ได้แล้วครับ
ที่กองอำนวยการครับมาทั้งคืนเช้าทั้งคืนด้วย
ชุดละ100ครับ
อ้าวจุดบั้งไฟขึ้นตะกัว บ่ทันท่าห่มใหม่ <laughs> ขึ้นงามทุกบังเลย แต่เราอยู่นี่ข้าห่มใหม่ ได้บ่เห็น เห็นแต่ตอนขึ้น
ขอบคุณครับ
ลาบก้อยซอยจุบริการส่งถึงที่ นี่แหละ ประเพณีคนอีสานคนอีสานกับมักเบิ่งบุญบั้งไฟเด้อพี่น้องแถวนี้
สำหรับรถ
เอากะมาได้2 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าไปหม่องอื่นนี่เพิ่นสิมักจุดซ่าเนาะแต่ว่าอยู่นี่ที่เฮาเคยมาเบิ่งน่ะเพิ่นจุดไว้คราวเดียวเอาขึ้นคราวเดียวเอาขึ้นเพิ่นสิมาทีละ4-5บั้งแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจุดบ่ติดหลายบั้งแล้วก็เลยซ่าแน่พู้นบั้งใหญ่หนึ่งเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องฮักฐาคนปะคำนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ถาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ